คนไทยเปลี่ยนแปลง
เห็นไม่ยากเนาะ
ลุงพลเขาเป็นคนขยัน
ผู้ใหญ่
ฮักแพงแบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจ
เพอร์เฟกต์เนาะเพลงนี้
เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนกันไป มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข
ดนตรีก็ม่วน
นี่คือน้ำใจของคนไทยสามัคค
เอ้ยคาราบาว
ี
บ่แม่นหรอก สไตล์เจ้าของ
ตอนนี้คิวป้าแตน
คาราบาวอาจจะไม่ม่วน
ลุงพลคนไม่น้ำใจ จะมาจากไหนเขาใส่ใจทุกคน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ช่วยเหลือทุกคนให้ผ่านพ้นปัญหา ลุงพลเปรียบดังธารน้ำใส เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อ จะเกิดอะไรเราจะไม่ย่อท้อ
โอ้ฟันฉับๆเลยเนาะ
กำลังใจเหล่า FC แม่พ่อลุงพลสู้ต่อเพื่อกกอกบ้านเฮา โอ้ โอ้ ละนอ โอ้ ละนอ โอ้ละนอ
อ๋อ
ลุงพลคนหน้าตาดีอยู่ทั้งเวทีป่านซุปเปอร์สตาร์ ฮ้องเพลงเต่าง้อยค่อยอายมวนเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล
<laughs> เรียกว่าเจ้าของอีกต่างหาก
ไปใส่มีแต่คนเขายอง ไปใส่ก็มีแต่คนเขายองเป็นทั้งนักร้องนายแบบพุนตัว ลุงพลคนยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์ไปใส่อย่าเผลออย่าลืมเบิ่งลุงพล ลุงพลคนธรรมดาแต่ใจแกร่งกล้าดังภูผาเหล็กไฟ
เทคนิคของเขา โอ้ยดนตรีคือ
วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย
ม่วนใช่ไหม
วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัยคิดมองการไกลยุคคนไทยเปลี่ยนแปลง ลุงพลเขาเป็นคนขยัน ฮักแพงแบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจ เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนกันไป มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำใจของคนไทยสามัคคี ลุงพลคนยูทูบเบอร์
มันมาสั่นมันมาสั่น
เบิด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 หยังเบิดเบิดหยังมันหยังเดี๋ยวเถอะ
มันมาสั่น
นี่ไม่ได้ซ้อม
เบิดลิซ่าวะ
เอาไหม
เที่ยงมาลองแค่ทีเดียวนะ
ถ้าเที่ยวนี้ไม่ได้ก็กลับบ้านเด้อ
เออถ้าไม่ได้ก็ลุงพลโอไว้ก็ดีแล้วล่ะเออแล้วไปนะ
ดูมือลูกดูมือแม่
ดูมือ
เดี๋ยว
หันมามองนี้
ลุงพล
ขึ้นถึงแล้วแต่ว่าไปบ่เป็น
เอาแล้ว
ได้เราบริษัท
มี นับห้องให้เขาหน่อยลุงพลถ้าลุงพลอยู่ใน3 2 1ปุ๊บ
เอาแบบที่ห้าซื่อๆครับ เพราะว่าเพลงนี้ผมลองเองไม่ได้เลยต้องให้หลานๆลอง ป้าพ่อละ ขอบคุณครับ
จะได้ตอนนี้
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะครับ โอ้โหช็อตเด็ดลุงพลของคารวะเลยทีเดียว
มีของบ่มี
ของป้า
นี่เอา
แต่ของป้ายังไม่มี
บ่เคยได้ลองเลยเนาะ